สวัสดีค่ะ อีแม่เชฟบระวันนี้มา
ได้
มาเอ่อ จับพานนะคะ
ทอดกฐิน
พานกฐินนะคะเสียบ เสียบสตังนะคะเสียบดอกไม้ จะเอาไปถวายวัดกันนะคะ แล้วเราก็จะมีผลไม้ด้วยนะคะ เราจะมีผลไม้ด้วยนะผลไม้ด้วยนะคะ เราก็จะรวมไปทำบุญกฐินนะคะที่วัด ฝากเพื่อนไปนะคะที่วัดธรรมกายนะคะ นี่เราก็ จะมาผ่าไม้เนาะ ผ่าไม้ออกผ่าน้องผ่าเสร็จแล้วนะคะ เสียบตรง มียางด้วยเหรอ
ไม่ไงอ่ะ
โอ้ โอ้เตรียมพร้อมมียางต้องใช้ยาง
เดี๋ยวมันปิว
ยาง เดี๋ยวตังปิว <laughs> วันนี้ต้องขูดน้ำแข็งนะคะที่รถ
ใช่แข็งวันนี้เห็นหลังคา
โอ้โหเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งทั้งคันเลยวันนี้
แข็งสีหลังคา
สาธุ เสียบนะคะ
เขียง
มันเฉียง อันนี้เพื่อนๆนะคะฝากทำบุญร่วมบุญมาด้วยนะคะ หลายคนมี น้องพิมพ์นะคะ แล้วก็พิมพ์ทอง แล้วก็ป้ารัตนะคะ ฝากกันมาแล้วก็น้องนิดนะคะมาร่วมกันนะคะ ทำบุญกฐิน เราทำบุญกฐินเราต้องทำเอ่อหลายๆคนนะคะเป็นเพื่อนเป็นบริวารกันเป็น พวกเป็นหมู่นะคะเป็นคณะนะคะ ทำบุญกฐินเนี่ยยิ่งบอก ยิ่งบอกไปกันเยอะๆนะจะยิ่งได้บุญเยอะนะคะพี่น้อง เราก็เนาะ ทำแล้วให้สบายใจ เราไม่ได้ไปวัดเราก็จัดกันทำที่บ้านเนาะ
จ้ะ
วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นแต่เช้ารอ ดอกเงินดอกทองนะคะ ทำได้เท่าที่ทำนะพี่น้องเพราะว่าอยู่ที่ ต่างประเทศเนาะ เราก็มีภาระ
ร้อน
เราก็มีภาระทำงานกัน เสาร์อาทิตย์ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันเสาร์นะคะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็หยุดกันนะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุด เราก็ถือโอกาสได้มา จัด เอาพอ เอาพอดูได้ค่ะพี่น้องนะคะ ที่บ้านเอ่อยายนะคุณยาย แกนะทำเอ่อ พวงมาลัยนะแกตัดพับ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 แล้วแกตัด
บ้านเราก็นั่งทำด้วยกันเยอะๆจ้ะ
เออ นั่งจัดนั่งทำพวงมาลัยกันแต่ที่นี่เราเนาะ วันธรรมดาเราก็ไม่ได้ เจอกันเราจะมาเจอกันวัน วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เราก็ทำได้เท่าที่เราทำนะคะ
หกใบ
ก็ได้ประมาณนี้พันกันต่อ เรามาพันก้านเงินก้านทอง พันให้ดูสวยงาม
ทำบุญด้วยสามร้อย
จ้ะ สาธุอนุโมทนาบุญ เราไม่ใส่ชื่อทำไป ของโก้ทำไปหก ของเอ่อพระรัตด้วยพระรัต พระรัตสองร้อยคุณสองร้อยคุณทอง ร้อยหนึ่ง แค่นั้นแหละของนิดด้วย
อืม
ซื้อผลไม้ซื้อนี่ไปก็ต่างหาก ทำเราก็สบายใจเนาะ ทำเท่าไหร่ เราตั้งใจก็ได้อะ เราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนเราก็ได้บุญนะคะ ถ้าเราทำแล้วเราเดือดร้อนเราก็เป็นทุกข์เราก็จะไม่ได้นะคะพี่น้อง เรามีเท่าที่ ทำไป ทำหลายจุดหลายแห่งเนาะ นี่ก็ส่งเงินไปทางบ้านเราก็กฐินพระป่าเหมือนกัน ก็เราก็อธิษฐานให้ พวกเรามีความสุขกันเนาะ ให้มีความสุขให้ สมสำเร็จสมปรารถนานะคะ ทำบุญขอเยอะๆขอถูกหวย
นั่นแหละถ้าขึ้นมาอย่างนี้ไม่ขอนะนี่ ต่างและความสุขก็มี
ขอให้ ขอให้มีความสุขนะคะขอให้มีความสุขขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขแล้วก็
ใครใคร
ครอบครัวอบอุ่นให้พี่น้อง
แค่แบบใครด่าเราไม่ได้ยินแล้วกัน
ไม่เอาเราไม่ฟังนะเนาะอืม เราก็ขอให้มีความสุขขอให้สุขสันต์นะคะ ตอนนี้เป็นเทศกาลบุญ ใครจะว่าเราก็เขาก็รับไปกันแล้วกันเนาะ <laughs> นะคะ ตอนนี้เราก็มา ประดับประดานะคะต้นเงินต้นทองที่เราจะ เอาไปถวายนะคะที่วัดอันนี้เอาไปวัดธรรมกายกันนะคะ ฝาก ปูไปนะคะ
สลับกันไหมจะได้สวย
อืมได้สลับทำสลับ สลับ
ๆอ้าวมันเอาออกยากนะมันติดกาว
เหรออ๋อ
แต่เอาเสียบแถวๆนี้ก็ได้
ได้ โอ้ยดีจังเลยนิดมีทุกอย่างเลย
เสียบฝั่งนี้
อืม น้อง
ไม่ติดไอ้เนี่ยโบ
โบ โบ เราอยากทำโบข้างบนเราจะทำได้ไหมวันนี้
ก็จะทำอย่างนี้มือพี่น้อย
โบสวยงาม ทำแค่นี้ไม่ต้องพัน จริงๆดอกไม้เราก็ทำไปได้เนาะนิดเนาะดอกไม้มัดกับดอกไม้ ให้ดูสวยๆ
มันยากสำหรับคนที่เขาจะเอาออกนะ
อ๋อดอกไม้ไม่เป็นไรเรามัดเฉยๆ
อ๋อมัดกระดอกมัดริบบิ้นอ๋อที่ว่ามัดเงินกับดอกไม้
มัดมัดริบบิ้นเออ จะได้ดูสวยงามเราจะได้สวยๆนี่ เทวดาดูเราอยู่นะเราแต่งเนี่ย เอาเนาะเฉพาะดอกไม้ก็สวยแล้วเนาะไปทำด้วยกันนะน้อง สาธุขอให้เอ่อบุญนี้
บุญให้ครอบครัวมีวิทยากร
จ้ะ จ้ะสาธุสาธุ
ขอให้น้องชายออกจากที่หมอพกหลงไม่ไปดื่มเหล้าที่ก็ดีทำการงานขอแค่นี้แหละขอให้น้องอย่ากินเหล้า
จ้ะ ขอให้ครอบครัวมีความสุขเนาะ ให้หน้าที่การงานให้ทุกๆคนที่ร่วมบุญมาก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะให้เพื่อนให้บริวารเนาะเราก็นึกถึงไปทั้งโลกเลย ให้เขามีความสุขกันทุกคนนะคะทั่วหน้านะคะทุกๆคนสาธุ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 
ให้พระปกปักรักษา
อันนี้เราก็จับ ผลไม้ไปด้วยนะคะพี่น้องประมาณนี้นะคะ ผลไม้ใส่ถุงไปด้วยนะคะ นี่ พอดีเลยกล้วยสามลูก
ไม่ถึงมัน
โอ้ทำไมเอามาพอดีเลยอะ กล้วยสามลูก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทีนี้ก็ชื่นมื่นชื่นใจแล้วนะคะ ได้ทำกัน เนาะ ปีนึงก็จะมี
ทำไมทำอย่างนี้วะ
ปีนึงก็จะได้ทำครั้งหนึ่ง
มัดกล้วยกล้วยมันก็จะทำ
มัดอย่างนี้เหรอ
เอาไปลงให้มันลึกๆหน่อยอะไร
เออ
ถ้าอย่างนี้มันก็อยู่แล้วพี่เนี่ย
อืม
มันก็โอ เคเอาใส่ถุง
ใส่ถุง
เอาไอ้นั่นลงมาก่อนมันจะได้กล้วยมาก่อนกล้วยมาทำเอาส้มลงมาก่อน กล้วยที่หลังนะครับหล่นทับกล้วยฉัน
โอเค ไปกัน
นั่นแหละเดี๋ยวนี้จะเก็บเองเอาเหลือถุงหนึ่ง
โอ้เดี๋ยว จะโอเคได้บุญนะคนเก็บเนี่ย ค่ะน้องนิดน้องนิดจะไม่ได้ไปด้วยแล้วพี่โป้ก็จะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอีแม่เชฟบระมาแล้วค่ะกับน้องปูนะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เรา อีแม่นะคะนำต้นกฐินนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ที่เดรบักบ้างที่โมสนะคะแล้วก็ที่ซูน วันนี้ก็จะเอานำต้นกฐินนี้นะคะมาฝากน้องปูไป ถวายกฐินนะคะพี่น้องที่วัดธรรมกายของเรานี้นะคะที่นอร์เวย์อยู่ที่ไหนนะคะน้องปู
อ่า
เนาะเป็น
เอาเดี๋ยวปูเอาซองกฐินมาให้ดูก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อันนี้เราก็ดีใจนะคะที่ได้มาฝากกฐินกับเอ่อน้องปูไปแล้วก็ได้ชวนพรรคพวกเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่ว่าได้เอ่อ
อืม
บอกแนะนำกันเยอะเนาะแค่ ไม่กี่นาทีเราก็คุยกันว่าเออเราจะมา ฝากน้องปูนะไปทำบุญก็มีเพื่อนๆร่วมมาด้วยเราก็ขออนุโมทนาบุญนะคะให้กับ
อนุโมทนา กับเพื่อนๆทุกคน
เพื่อนๆทุกคนที่ร่วม
ใช่
บุญในครั้งนี้กับเรานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะนำไปวัดธรรมกายนะคะพี่น้องแล้วเราก็จะมีมีผลไม้ส่วนหนึ่งก็มีเพื่อนๆก็บอกซื้อผลไม้ซื้อเอ่อส้มซื้อ
ค่ะ เอ่อก็อาจจะมีพิธีใส่บาตรนะคะก็
ค่ะ ก็จะมีใส่บาตรนะคะก็จะซื้อส้มซื้อ เอ่อองุ่นจะทำบุญจะได้เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะจะได้เป็นพุ่มเป็นพวงก็เราก็อธิษฐานเนาะส้มก็โชคดีเราก็อยากจะโชคดีกันเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมีคนที่
อ่า
ฝากปัจจัยมานะคะกับน้องปูนะคะ
ค่ะอันนี้อ่า ค่ะปูบอกไปทางเฟซนะคะเพื่อนๆนะร่วมบุญมา รายชื่ออยู่ที่นี่นะคะทุกคนก็โมทนาบุญแล้วก็ร่วมบุญกับปูที่ปูรับมากองหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อในครั้งนี้ด้วยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ โมทนาบุญร่วมกันนะคะ
โมทนาบุญสาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุ ค่ะ
อนุโมทนาบุญนะคะวันนี้ก็นะอีแม่เชฟรักกับน้องปูก็
ค่ะ
มาเอ่อ บอกกับเพื่อนๆนะคะว่าเราได้มาร่วมกัน
อืม
สร้างบุญในครั้งนี้นะคะต่อบุญกันนะคะ
อืม
นี่อันนี้อ่ะน้องปูรับ รับอีก
ค่ะโมทนาบุญนะคะคุณพี่คนสวย
อนุโมทนาบุญ ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
โอ้ยสวย ดอกเงินดอกทองสวยจังเลย ดูสิคะดอกไม้ โอ้โห เลิศค่ะ นะคะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็จะนำเอาไปวัด
ค่ะวัดธรรมกายดาวนี้
ที่วัด วัดธรรมกายจ้ะ วัดธรรมกายด่านนี้นะคะ ตอนนี้ก็เออต้นกฐินอย่างงามอย่างสวยเลย สาธุ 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 อนุโมทนาบุญนะคะ มา แม่ครู ยืน
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย